ซีรีส์ Criminal Minds ทีมแกร่งเด็ดขั้วอาชญากรรม เป็นซีรีส์ชื่อดังจากอเมริกาที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับหน่วยวิเคราะห์พฤติกรรม BAU ซึ่งเป็นหน่วยงานหน่วยหนึ่งใน FBI โดย BAU นี้มีขึ้นเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆาตกรต่อเนื่อง เพื่อคลี่คลายคดีต่างๆ ซึ่งฆาตกรเหล่านี้ไม่ได้มีแค่นักฆ่าอย่างเดียว ยังมีทั้งมือปืนกราดยิง มือวางระเบิด นักวางเพลิง การลักพาตัว หรือแม้แต่นักฆ่าด้วยการวางยาพิษ พวกเขาจะมีการวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายเพื่อจับตัวมันได้อย่างไร มารับฟังกันเลยค่ะ Criminal Minds ซีซั่น 1 EP 1 เริ่มเรื่องกันที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังติดต่อซื้อรถมือสองจากอินเทอร์เน็ต โดยเธอได้นัดดูรถกับผู้ขาย เมื่อถึงเวลานัด พวกเขาได้ทดลองขับรถและตรวจสภาพรถ หลังจากที่ได้ลองขับรถกันเสร็จแล้ว ผู้ขายและหญิงสาวก็ได้เตรียมตัวเดินทางกลับมายังจุดนัดพบ ในจังหวะที่หญิงสาวขึ้นรถฝั่งผู้โดยสาร คนขายได้ปิดประตูรถให้เธอ และอาศัยจังหวะนี้แอบเอาที่ล็อกประตูรถออก ระหว่างทางหญิงสาวพบความผิดสังเกต เมื่อคนขับรถขับรถเลยจุดที่เขาจะต้องส่งเธอ เธอบอกให้มันจอดให้เธอลง แต่มันกลับเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็ว และเมื่อเธอพยายามเปิดประตู เธอจึงถูกมันต่อยจนสลบไป ฉากต่อมาเราจะได้เจอกับตัวละครหลักคนแรก แอรอน ฮอสเนอร์ หัวหน้าหน่วย BAU คนปัจจุบัน โดยฮอสกำลังช่วยภรรยาตั้งชื่อให้กับลูกชายของเขาที่กำลังจะคลอด โดยเธอเสนอให้ฮอสตั้งชื่อว่ากีเดียน และเมื่อมีเสียงโทรศัพท์เข้า เป็นที่รู้กันดีว่าตอนนี้มีคดีให้หน่วย BAU ต้องแก้ไขอีกแล้ว ที่บาร์แห่งหนึ่ง ไดเรก มอร์แกน หนึ่งในเจ้าหน้าที่หน่วย BAU หนุ่มหล่อมาดเข้ม กำลังปาร์ตี้กับสาวๆ และเล่าเกี่ยวกับงานของเขา ถึงงานที่เขาต้องวิเคราะห์พฤติกรรมและจับตัวคนร้ายมาลงโทษ หลังจากที่พูดคุยกันอยู่นั้น เขาก็ได้รับสายจาก BAU เพื่อตามตัวให้เขากลับไปทำคดี ฉากถัดมาที่ห้องบรรยายของ FBI เจสัน กีเดียน กำลังบรรยายเกี่ยวกับการวิเคราะห์พฤติกรรมเพื่อหาตัวคนร้ายอยู่นั้น ดร.ลิซ สเปนเซอร์ หนึ่งในทีม BAU ก็ได้มาตามตัวให้เขากลับไปทำงานที่สำนักงาน BAU ณ สำนักงาน BAU มอร์แกนส่งรูปเหยื่อรายล่าสุดที่ฆาตกรจับไป และข้อความที่คนร้ายทิ้งเบาะแสไว้ว่า เห็นแก่สวรรค์ จับฉันก่อนฉันจะฆ่าอีก และฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ วิลเลียม ไฮเลน ฆาตกรวิปริต 1945 ฮอตให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ฆาตกรรายนี้ไม่เคยเก็บเหยื่อไว้เกิน 7 วัน ฉะนั้นพวกเรามีเวลาอีกไม่ถึง 36 ชั่วโมง ในการช่วยชีวิตเธอ และจับตัวคนร้ายรายนี้ มอร์แกนถามกีเดียนว่าพร้อมกลับไปทำงานภาคสนามอีกครั้งหรือยัง ก่อนหน้านี้นะคะ กีเดียนพลาดท่าให้กับคนร้ายระหว่างเจรจากับมือระเบิดโรคจิตรายหนึ่ง จนทำให้เจ้าหน้าที่ 6 นาย เสียชีวิต และทำให้เขาถูกถอดออกจากงานภาคสนาม ซึ่งระหว่างที่กีเดียนพักใจอยู่เนี่ย เขาก็ไปสอนวิชาวิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายให้กับนักเรียนตำรวจ FBI ที่ลานจอดเครื่องบินเจ็ตของ BAU ฮอตลงรถมากับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ FBI เธอบอกกับฮอตว่าผู้หญิงคนนี้มีชีวิตอีกแค่ 36 ชั่วโมง เราไม่สนความคิดเห็นของกีเดียน และเราต้องการคุณ และต้องการให้ฮอตรับช่วงต่อทันทีที่กีเดียนพลาด ฮอตรับปากก่อนจะโดนขึ้นเครื่องไปทันที ระหว่างการเดินทาง ทีม BAU กำลังวิเคราะห์คนร้ายจากข้อมูลของเหยื่อรายแรก เริ่มจากการลองบีบคอเหยื่อด้วยมือและพบว่าเป็นวิธีที่เสียเวลานานเกินไป จึงเปลี่ยนวิธีฆ่าเป็นการแทงเหยื่อ แต่ก็ต้องเสียเวลากับการล้างเลือดอีกหลายชั่วโมง จนพัฒนามาถึงการฆ่าโดยการใช้เข็มขัดรัดคอ จึงสรุปได้ว่าคนร้ายเรียนรู้และพัฒนาฝีมือให้เป็นนักฆ่าที่เก่งขึ้น ที่สำนักงานภาคสนาม FBI ซีแอตเทิล ทีม BAU ช่วยกันวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้าย ว่าคนร้ายนั้นเต็มใจเดินทางพร้อมศพ และคนร้ายต้องขับรถที่สามารถซ่อนศพได้ และตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายจงใจเปลี่ยนที่ทิ้งศพรายที่ 4 ในรัฐอื่น เพราะคนร้ายนั้นน่าจะมีความรู้เรื่องกฎหมาย หรือเคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน สถานที่พบศพรายล่าสุด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกำลังพูดถามกับมอร์แกนว่านั่นคือกีเดียนที่เป็นคนจับคนร้ายคดีวางระเบิดได้ใช่ไหม มอร์แกนบอกว่าใช่ นั่นแหละเขา และต้องเสียเจ้าหน้าที่ไป 6 นาย ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามอร์แกนนั้นยังมีอคติกับกีเดียนอยู่นะคะ จากการมาดูสถานที่พบศพเหยื่อรายล่าสุด กีเดียนและมอร์แกนได้วิเคราะห์ว่าเหยื่อโดนตัดเล็บมือ คนร้ายอยากให้เธอสู้มัน แต่ต้องไม่ให้มันนั้นเจ็บตัว คนร้ายทิ้งเข็มขัด และอาวุธสังหารไว้ที่คอเหยื่อ และการที่คนร้ายใส่เสื้อให้ศพก่อนที่จะนำมาทิ้ง เพราะมันสำนึกผิดต่อเหยื่อ และเหยื่อของมันมีไว้ใช้แล้วทิ้ง สถานที่ทิ้งศพจึงเป็นสถานที่โล่งๆ ณ บ้านของเหยื่อรายล่าสุด ฮอตและลิซมาสอบปากคำน้องชายของเหยื่อ จากการพูดคุยแนะนำตัวนั้น จึงทำให้รู้ว่าลิซนั้นเป็นอัจฉริยะ เขามี IQ ถึง 187 และมีความจำแบบกล้องถ่ายรูป ความเร็วในการอ่านนาทีละ 20,000 คำ เดวิดน้องชายของเหยื่อบอกว่าหมาของเขานั้นมีอาการแปลกๆไป เหมือนว่ามันมีเซนส์ว่าพี่สาวของเขานั้นมีอันตราย ลิซบอกว่ามันไม่ได้รู้ว่ามีอะไรผิดปกติกับเจ้านายของมันหรอก เพียงแต่มันได้กลิ่นเหงื่อ เพราะอะตอมของเหงื่อจะขับสารออกมาเมื่อเราเกิดความเครียด ฮอตจึงสรุปให้เดวิดฟังว่าหมามันแค่กังวลเพราะเดวิดเครียดก็แค่นั้น และพวกเขาก็ได้พบเบาะแสว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่มาเสนอขายรถมือสองให้กับเหยื่อ และอาศัยจังหวะทดลองขับรถลักพาตัวเธอไป ที่ห้องทำงาน FBI ทีม BAU กำลังสรุปผลวิเคราะห์และลักษณะของคนร้ายว่า คนร้ายเป็นชายผิวขาวอายุ 20 ตอนปลาย ที่ดูกลมกลืนกับผู้คนทั่วไป ความโหดร้ายของคดีนี้บ่งบอกว่าคนร้ายนั้นเคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน ไม่รุนแรงแต่เป็นคดีลักเล็กขโมยน้อย เขาเป็นฆาตกรที่มีแบบแผน ระวังตัว มีภาวะโรคจิตหน่อยๆ และเขาติดตามข่าว ฉลาด และเขาจงใจให้เราพบศพและอาวุธ มันใช้รถยนต์สภาพดี กระจกติดฟิล์ม เหยื่อทุกคนโดนข่มขืน แต่ไม่ได้สอดใส่ด้วยอวัยวะเพศ มันใช้วัสดุอื่นในการข่มขืนเหยื่อ เพราะมันไร้สมรรถภาพทางเพศ คนร้ายเป็นโรคหวาดระแวง จากสาเหตุบาดแผลในใจตอนเด็ก เช่น การเสียชีวิตของพ่อแม่ หรือคนในครอบครัว จึงทำให้มันรู้สึกโดนรังควานและจับตามอง การฆ่าทำให้มันรู้สึกมีอำนาจ คนร้ายรู้จักกฎหมายเป็นอย่างดี และหาทางเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสอบสวน แกล้งแสดงตัวเป็นพยาน เพื่อจะได้รู้ถึงความก้าวหน้าของคดี ทำให้มันรู้สึกมีอำนาจ และเป็นผู้ควบคุม เพราะฉะนั้นจึงคิดว่าพวกคุณอาจจะเคยสอบสวนเขาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เอลลี่ กรีนอเวย์ หรือแอล เจ้าหน้าที่ FBI ได้หลอกล่อให้คนร้ายออกมาจากบ้าน เพื่อทำการจับกุมตัวมันไว้ แอลนั้นยังไม่ได้ทำงานกับทีม BAU แต่เธอนั้นอยากทำงานกับทีม BAU จึงได้ขอคำแนะนำกับมอร์แกน เขาจึงบอกให้เธอนั้นไว้ใจในสัญชาตญาณของตัวเอง จากการจับกุมคนร้ายได้นั้นทำให้รู้ว่าผลวิเคราะห์ในตอนแรกนั้น ถูกเพียงข้อเดียวคือเรื่องของรถ ถูกเพียงข้อเดียวคือเรื่องรถของคนร้าย ส่วนร่องรอยการต่อสู้ต่างๆนั้น ไม่มีบนตัวของริชาร์ดคนร้ายที่จับไปเลย ทำให้ทั้งฮอตและกีเดียนต้องวิเคราะห์กันใหม่ว่าพวกเขานั้นพลาดอะไรไป ที่บ้านของคนร้าย กีเดียน ลิซและแอลกำลังดูเกมกระดานหมากล้อมที่คนร้ายเล่นไว้ โดยลิซบอกว่าคนร้ายเล่นเกมนี้คนเดียว และวิเคราะห์จากการเล่นว่าคนร้ายรายนี้เป็นพวกก้าวร้าวสุดโต่ง มอร์แกนพยายามเปิดคอมพิวเตอร์ของคนร้าย และได้รู้ว่าพวกเขานั้นมีสิทธิ์ใส่รหัสผ่านพลาดแค่ 6 ครั้ง ถ้าใส่ผิดเป็นครั้งที่ 7 คอมจะทำการลบข้อมูลทั้งหมดออกทันที แอลจึงถามว่าเราจะพยายามเจาะเข้าไปได้ไหม เพราะข้างในนี้อาจจะมีข้อมูลสถานที่ขังเหยื่อก็ได้ กีเดียนจึงพูดว่า ลองอีกครั้ง พลาดอีกครั้ง และพลาดแบบฉลาดขึ้น มอร์แกนทำหน้าแปลกใจ ลิซบอกมอร์แกนว่าซามูเอล แบ็กเก็ตพูด มอร์แกนจึงตอบว่า อย่าพยายามทำเลย ไม่งั้นก็ไม่ต้องทำ กีเดียนทำหน้าแปลกใจ ลิซจึงพูดว่าโยดาพูด กีเดียนพบเบาะแสว่าคนร้ายนั้นอ่านหนังสือที่เขาเขียน จึงต้องการสอบปากคำมันแบบตัวต่อตัว ที่ห้องสอบสวน กีเดียนสอบปากคำคนร้าย แต่มันกลับยั่วยุเขาจากความผิดพลาดของเขาในอดีต แต่กีเดียนก็ยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเหยื่อรายล่าสุดนั้นยังไม่ตาย เพราะคนร้ายพูดถึงผู้หญิงที่หายไป แทนที่จะพูดว่าผู้หญิงที่ตายไป กีเดียนเดินออกมาข้างนอก ฮอตเดินตามมาคุยด้วย ฮอตถามกีเดียนเกี่ยวกับสิ่งที่คนร้ายพูดเมื่อกี้ ทำให้กีเดียนรู้สึกไม่พอใจ แต่ฮอตนั้นบอกว่าเขาเพียงแค่อยากรู้ว่ากีเดียนนั้นโอเคไหม ฮอตเป็นห่วงสภาพจิตใจของกีเดียน กีเดียนบอกว่าเขานั้นโอเค ฮอตบอกว่าผมว่าคุณนั้นเป็นคนสองคนพร้อมๆกันไม่ได้ คำพูดนี้ทำให้กีเดียนและฮอตฉุกคิดว่าพฤติกรรมของคนร้ายนั้นมีความขัดแย้งกัน และสมมติฐานถึงนิสัยสองแบบของคนร้ายที่แตกต่างกัน แล้วกีเดียนก็ปิ๊งไอเดียว่าคนร้ายนั้นน่าจะมีสองคน หลังจากได้ข้อสรุปว่ามีคนร้ายคนที่สอง กีเดียน ฮอต และแอล ก็ช่วยกันวิเคราะห์หาคนร้ายคนที่สองว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนร้ายคนแรกอย่างไง โดยมีบทวิเคราะห์ว่าคนร้ายคนที่สองนั้นมีความแตกต่างกัน คนหนึ่งฉลาด แต่เป็นคนว่าง่าย อีกคนเหนือกว่า ชอบสั่ง โอหัง แต่ไม่ฉลาดเท่าคนแรก อาจเป็นเพื่อนนักเลงในโรงเรียนที่คอยคุ้มครองคนร้ายคนแรก ทำให้เขารู้สึกเป็นหนี้ คนร้ายคนแรกไม่กล้าลงมือ คนร้ายคนที่สองคือคนที่ลงมือทำ ที่สำนักงาน FBI ฮอตกำลังคุยกับยายของคนร้ายคนแรก เธอให้ข้อมูลถึงเพื่อนของหลานชายที่ชื่อว่าชาลี จากการค้นหาข้อมูลพบว่าชาลีเป็นเพื่อนร่วมห้องสมัยเรียนของคนร้ายคนที่หนึ่ง ซึ่งมีบุคลิกตามผลวิเคราะห์ ตัวใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า และน่าจะคอยปกป้องริชาร์ดในคุกได้ ตัดมาที่มอร์แกน หลังจากที่เขาโทรไปขอความช่วยเหลือจากกาเซีย เจ้าหน้าที่เทคนิคประจำหน่วย แต่เธอไม่สามารถเจาะรหัสเข้าคอมของคนร้ายได้ เขาจึงกำลังวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้าย โดยการสมมุติตัวเองว่าเป็นคนร้าย จนพบเบาะแสว่าคนร้ายน่าจะชอบฟังเพลงเพราะนอนไม่หลับ ที่เรือนจำกีเดียนและแอลมาหาเบาะแสคนร้ายที่คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนที่สอง แต่กลับได้ข้อมูลจากลิศว่ามันนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ2 เดือนก่อน ทำให้พวกเขาต้องวิเคราะห์หาคนร้ายคนที่สองใหม่อีกครั้ง และได้ข้อมูลถึงผู้คุมที่เคยดูแลคนร้ายคนแรกตอนที่มันติดคุก ขณะที่พวกเขาพูดคุยกับผู้คุมที่ดูแลคนร้ายคนที่หนึ่งอยู่นั้น จังหวะหนึ่งผู้คุมได้พูดถึงว่างานครึ่งหนึ่งของเขานั้นคือการปกป้องพวกนักโทษไม่ให้ทะเลาะกัน กีเดียนเอะใจกับคำว่าการปกป้องที่ผู้คุมพูด เขาจึงพูดต่อว่าถ้าคุณเป็นคนขาวตัวเล็กๆในคุกแบบนี้ กีเดียนจึงถามว่าเขานั้นหมายถึงริชาร์ดสเลดแมนเหรอ ผู้คุมตอบว่าใช่ครับ กีเดียนวิเคราะห์ข้อมูลว่าผู้คุมคนนี้ผูกมิตรกับริชาร์ดคนร้ายคนที่หนึ่งปกป้องเขาทำให้ริชาร์ดรู้สึกติดหนี้บุญคุณ แอลเสริมว่าผู้คุมคนนี้ตรงกับลักษณะของคนร้ายคนที่สองที่คาดไว้ กีเดียนโทรรายงานฮอตถึงชื่อของคนร้ายคนที่สอง ผู้คุมชื่อทิโมธีโวเกล จากนั้นกีเดียนและแอลลี่ได้สะกดรอยตามผู้ต้องสงสัยคนร้ายคนที่สองไป ที่ห้องสอบสวนฮอตวางแผนกดดันริชาร์ดคนร้ายคนแรกให้มันรู้สึกด้อยกว่าคู่หูของมันด้วยกล่องเอกสารที่อ้างถึงคู่หูของมันและบอกว่าเขานั้นต้องการคู่หูของมันมากกว่า ที่ห้องนอนของริชาร์ดคนแรก ริชพบเบาะแสและวิเคราะห์จนได้รหัสเปิดคอมพิวเตอร์มา กีเดียนและแอลกำลังสะกดรอยตามผู้ต้องสงสัยและสังเกตพฤติกรรมของคนร้ายจึงได้รู้ว่าตอนนี้มันนั้นได้หลบหลีกการสะกดรอยตามของพวกเขาไปแล้ว มอร์แกนได้แจ้งข้อมูลให้ทีมรู้ว่าตอนนี้เหยื่อยังไม่ตาย คนร้ายได้ถ่ายทอดสดการขังเหยื่อผ่านกล้องถ่ายทอดสดและด้วยความอัจฉริยะของริชจึงได้รู้ว่าเหยื่อโดนขังบนเรือ จากการสังเกตหลอดไฟที่แขวนขยับไปมาตามจังหวะคลื่น พวกเขาจึงรู้ว่าตอนนี้เหยื่ออาจจะโดนขังที่ท่าเรือหรืออู่จอดเรือที่ไหนสักแห่ง ในห้องสอบสวน ฮอตกำลังพูดจาหลอกล่อ เค้นให้คนร้ายคนแรกบอกที่ขังเหยื่อ จึงได้รู้ว่าพวกมันขังเหยื่อไว้ที่อู่จอดเรือ ขณะที่คนร้ายคนที่สองกำลังจะเอาเหยื่อไปฆ่านั้น กีเดียนตามมาเจอเข้าพอดี จึงบอกให้คนร้ายปล่อยตัวประกัน และเขาได้พูดจายั่วยุ คนร้ายถึงเรื่องที่มันเข้าโรงยิม ขับรถหรู และได้พูดจี้ปมเรื่องที่มันนกเขาไม่ขำ หำเล็ก และหำเล็กเป็นที่น่าขบขันของคนร้าย จนทำให้มันโกรธและยิงเขา จังหวะนั้นเอง แอลก็ได้ยิงสวนไปจนทำให้มันตายในทันที ฮอตกำลังพูดคุยกับมอร์แกน เรื่องตั้งชื่อลูก ฮอตถามมอร์แกนว่ารู้ไหมว่ากีเดียนแปลว่าอะไร ลิศเดินมาได้ยินพอดีเลยตอบว่านักรบผู้ทรงพลัง แล้วลิศก็เดินจากไป ฮอตกับมอร์แกนมองลิศแบบว่าเจ้านี่มันรู้ไปซะทุกเรื่องจริงๆ มอร์แกนถามฮอตว่าเราจะรายงานเรื่องกีเดียนอย่างไร ฮอตถามกลับว่าถ้าเป็นนายนายจะรายงานอย่างไร มอร์แกนบอกว่ากีเดียนนั้นช่วยเหยื่อเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่เขารู้ ระหว่างเดินทางกลับฮอตมาคุยกับกีเดียน ตอนแรกก็คุยกันเรื่องตั้งชื่อลูก ฮอตกำลังจะลุกไปแล้ว กีเดียนทักขึ้นมาก่อน ถามถึงรายงานเรื่องกีเดียน ฮอตบอกว่าวันนี้คุณช่วยชีวิตเธอไว้ คุณควรจะมีความสุขกับมันนะ นิเช่เคยพูดว่าถ้าต้องมองก้นบึ้งของนรกนานๆ มันก็จะจ้องมองคุณกลับมาบ้าง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1 ซึ่งก่อนจบนี้กีเดียนได้บังเอิญมาเจอกับคนร้ายคดีนักฆ่าบนทางเท้า ที่เขาได้เคยวิเคราะห์พฤติกรรมของมันไว้ด้วย อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด Criminal Minds ซีซั่น 1 EP 2 นะคะ ขอบคุณค่ะ